บิ๊กป้อมกำชับลูกพรรคเคร่งครัดกฎเหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน กกต.คุมเลือกตั้ง มั่นใจผลงานชนะใจประชาชนแน่ นายธนากร วังบุญคงชนะ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกประกาศหลักเกณฑ์เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้สมัครสสและพรรคการเมือง ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสภายในกรอบเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ซึ่งจะเริ่มนับในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้กังวลอะไร แต่ก็ไม่ประมาท โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้กำชับให้สมาชิกพรรคโดยเฉพาะว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคระมัดระวังเรื่องกฎ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันของกกต.อย่างเคร่งครัด อย่างไรก็ตาม การลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนนั้น รัฐบาลโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐได้ทำมานานแล้ว จากนี้จึงอาจจะต้องระมัดระวังหรือเข้มงวดในสิ่งที่ทำไม่ได้ เช่น การแจกของเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนก็เท่านั้นเอง ทั้งนี้ฝ่ายกฎหมายพรรคจะชี้แจงประกาศกกต.ให้กับสสทุกคนทราบในการประชุมพรรคพลังประชารัฐในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกาด้วยพรรคไม่รู้สึกกังวลอะไร แต่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นเท่านั้นเอง เพราะที่ผ่านมารัฐบาลลงพื้นที่ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่ได้เพิ่งจะมานึกได้ว่าห่างหายจากการช่วยประชาชนไปนาน เพราะมัวแต่เล่นเกมการเมืองในสภา แล้วก็มาเร่งรีบลงพื้นที่ช่วยประชาชนเอาตอนนี้ ซึ่งถ้าใครมองเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันนั้น ก็เท่ากับการยอมรับว่าที่ผ่านมาตัวเองทำงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างๆ น้อยกว่าคนอื่นใช่หรือไม่ แต่ถ้าได้ทำมาตลอดก็เพียงแค่ศึกษาข้อกำหนดที่วันนี้กกต.กำหนดออกมาอย่างชัดเจนแล้วให้เข้าใจ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วผลงานที่ทำมานั้นจะทำให้ชนะใจประชาชนเอง นายธนากรกล่าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand